นำเสียงคนมาได้เลยเนี่ย นำเสียงเสียงมาได้เลย <laughs> ตามเสียงมา
เสียงคนหมอบ่แม่นเสียงคนขายบ่ครับเสียงคนหมอ
เสียงคนหมอ เออ ตามเสียงคนหมอ นั่น บลกโปกเปกจังได้ก็แซ่บ
ครับผม
ฟังเสียงแล้ว แซ่บบ่คุณยายอยู่ใกล้ๆนี่
เขาซื้อย้อนเสียงกันล่ะเขาไม่ได้ซื้อย้อนมันมันแซ่บหรอกเขาดังซื้อ
แซ่บบ่ล่ะ โอ้เสียงคนนี่ ต้องเป็นหม้อรุ่นดีจักหน่อยหน่อยเนาะ
แมนครับ
กันหม้ออลูมิเนียมอยู่ซอดแล้ว
แมนครับ
อันนี้เป็นหม้อสแตนเลส
สิบปีแล้วได้นี่
สิบปีแล้ว
สิบปีแล้ว
โอ้บ่ทันขาดแต่ว่าฟังเสียงคนนี่เป็นแต่ขาดเนาะ
หูขาดสองเทือ
หูหูขาด
ปะก้นสามเทือ
โอ้ของดีตัวนี้ แม่นหยังเราร้านเฮา
ลาบเนื้อก้อยขมครับ
โอ้ลาบลาบขมต้มแซ่บ
ต้มบะมี่
โอ้มีแต่ลาบก้อย
มีแต่ลาบกับก้อยครับ
อืม
กับน้องตังบ่ทันได้เว้า
โอ้ขม
เนื้อนมตัง
<laughs> ลาบขมนมตั้ง ขม
ผมจะกินไม่ได้
ขม สั่งได้
ผมสั่งได้ครับ
ขมจนกินบ่ได้
แมน
มีบ่
ผมจะกินไม่ได้ผมสั่งได้
<laughs> ขมจนกินบ่ได้
ครับผม
เออเป็นตะขาบอยู่
เอาเรื่อง
โอ้ขมบ่เอาเรื่อง
เอาเรื่องตาย
ขมจนกินบ่ได้ <laughs> สั่งได้ ก้อย ลาบ
ครับก้อยลาบ
ที่นี่ทุกวัน
ครับ
ซื้อไปยังดอกกินบ่ได้
ทุกวัน ยกเว้นวันพระ
เว้นวัน เว้นวันพระ
ครับผมยกเว้นวันพระ
อยากกิน ลาบก้อยต้มก้อยลาบก้อยมานี่ เสียง ก้นหม้อนี่คักนี่ เอามาเลย เริ่มจากบาท
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทเท่านั้นบ่แพง
ครับผม
ไม่แพง อยู่ใกล้ๆกับลาบเป็ดนี่เนาะ
ค่ะ ถ้าเป็นแล้วบ่ได้คนดังดอกเพราะว่ามันบ่แม่นขม
พี่น้อง พี่พี่น้อง <laughs>
มันบ่ขมแล้วบ่ได้คน
บ่มีบ่ขมจนกินบ่ได้
โอ้ยก็มีแล้วอยู่หั่นแล้วเนาะ
มี
ไปช่างอยู่หมองนั่นหมองนี่บ่ขม
อยู่หม้องนี้บ่ขมแต่ว่าแซ่บ
บ่ขมจ้ะบ่คน คนค่อยๆคนก็บ่แห้งย่านขม
แซ่บ
คนแห้งแล้วมันขมโพด
คน คนบ่แห้งคนค่อยๆ
คนแห้งแล้วขมโพดแล้วบ่คน
คน แม่ค้าลาบเป็ดตลาดเขาวงนะครับเด้อขายดีตลอดเด้อ
ค่ะ
เริ่มจากบาทละลาบเป็ดเฮา
โอ้ยสี่สิบก็ได้จ้า
แล้วแต่ผู้ซื้อสิสั่ง
ค่ะค่ะ
สิบ สามสิบ สี่สิบได้หมด แล้วแต่จะสั่ง
อันนี้สิแจ้งบอก
นะครับ แต่ว่า
ไม่มี จ้าขอบคุณค่ะมันมาจ้า
<laughs> เอายังมาให้กันล่ะ
อันนี้ อันนี้
โอ้จักจัน ห้าสิบบาทเจ้าอยู่หัน จักรจัน
ค่ะ
มาใหม่ๆเลยเนี่ยมาจากผู้
อ่าของบ้านเฮาบ่ได้มาไกล
อืมเพิ่นมาสี่คนเพิ่นว่าเพิ่นขึ้นต้นเดียวกันคนละงาแล้วว่า จักรจันหลาย
มันก็ได้เนาะปีนี้เนาะ
ได้หลายปี
พี่ไก่บ่ได้พี่ไก่บ่ได้
เอา อยากกินลาบเป็ดมานี่ได้ครับ ลาบเป็ดสิบ่มีเสียงคน สิบ่ดัง
แม่ผม
เสียงคนบ่มีแต่ว่าแซ่บ
พ่อพ่อแห้งแคบแห้งแคบ
แซ่บเด้อเริ่มจากสามสิบบาท
จ้า
สิเฮ็ดแบบวิถีพิถัน
ค่ะถุงบ่อั้นค่ะถุง
เสียงเสียงคนไม่มีไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ค่ะ
แต่ว่าลาบก้อยนี่ สามกิโลก็ได้ยินเสียงคน
แมนครับ
ปลงปลงปลง
ดังครับตลาด
ดังครับตลาด แซ่บได้ผู้เฮ็ดดิ ประสบการณ์ แปดแปดสิบปี
สิบปี โอ้ยบ่ฮอด
บ่ฮอด ประสบการณ์ยังบ่ฮอดดิ ประสบการณ์สิบปี
ครับ
อืม โอ้เป็นตาแซ่บเลยเด้อ ห้าสิบบาทเนาะ
ครับผม
ห้าสิบบาทเด้อ
ไก่ก็แซ่บ
กัวไก่กะแซ่บของคุณยายบ่
ไก่บ้าน
เท่าไหร่ล่ะคุณยาย
เพิ่นนั่นล่ะสามสิบ
โอ้ สามสิบบ่ กัวไก่ ของคุณยายแม่นหยังนะ ถั่วดินบักแตง
ของหวาน
ของหวาน
ถั่วดิน
ถั่วดิน
ก็สิบบาท
โอ้สิบบาท
สอบละสิบบาท
อืม เอาเดี๋ยวได้คุณยาย ขายดีได้คุณยายเด้อ
จ้า
อ้าวย่างมาเบิ่งกัน อืมเอากำลังขาย ของเฮานี่บ่ได้ยินเสียงคนเนาะ ของเพิ่นคือคนดังคักแต่เด้อ คนละอย่าง อันนี้เฮ็ดมาจากบ้านบ่ แม่ค้า เป็นอาหารสำเร็จเนาะอาหารลาวอาหารหยังนี่บ่ครับบ่ โอ้ฮะ โอ้ไปกินกับข้าวเหนียวต้มเป็ดต้มไก่กินกับข้าวเหนียว เริ่มจากบาทแล้วครับของเฮา โอ้เศร้าบาทเท่านั้นเนาะ เอามาหานี่เด้อแม่ค้านี่เด้อ
เหนียวก็สิบบาท
ข้าวเหนียวสิบบาทโอ้ข้าวเหนียวสิบบาท อืมอันนี้ก็เศร้าบาท อืมเศร้าบาททุกอย่างมีหมดอยู่นี่อาหารกินกับข้าวต้มข้าวเหนียว อืมเอานี่มาหา แม่ค้าเด้อครับเด้อ
จ้า
นี่แม่ค้าเป้าดีเลยนี่แม่ค้าจ้า
จ้า มีแกงเขียดน้อย มีแกงปลา
มีแกงเขียดโอ้เป็นอาหารพื้นเมืองตัวนี่
จ้า ต้มหัวปลา
แกงเขียดน้อย
มกสมอง มกไข่ปลามกปลาคอใหญ่
อืมแกงเขียดน้อยหมกไข่ป่าหมกสมอง เป็นอาหารพื้นเมืองทั้งหมดตัวนี่ อยากได้อาหารพื้นเมืองให้มานี่ อยู่ข้างตึกนี่เนาะ
จ้า
อืมถูกๆเลยตั้งแต่เศร้าบาทเข้าไป แม่ค้าผู้ไทยจะพูดไพเราะนะครับ พูดจาไพเราะนะครับน่าซื้อเลยนะครับ
ร้านยายบีมาเลย
ร้านหยังก่อครับ
ร้านยายบี
ร้านยายบี บีหรือบี
บี
โอ้ยานไรบีเนาะบ่เป็นบีเนาะ
บีเทวี
โอเทวีโอ้ยเนาะเทวี เอามาเลยครับเด้อเศร้าบาทเท่านั้นเด้อเนี่ย
เก้าบาท
อาหารพื้นบ้านพื้นเมืองเฮาจุฬา
หมกหัวปลาคอใหญ่ก็ม
หมกปีลาคอใหญ่ก็มี ขัวกบขัวไก่ขัวเขียดมีหมด
มีหมดทุกอย่าง
อืมเป็นอาหารพื้นบ้านของอีสาน ขายดีเด้อยายบียายยายเทวีเด้อ ยายเทวี แม่เทวีขายดีครับ บางคุณแม่ก็ขายดีเด้อ ผู้ไทยเฮาเว้าดีครับ ของเฮาบ่มีเสียง บ่มีเสียงคนนี่กันของเฮาเนาะ ของเพิ่นคือคนดังเด้ปลังปลังปลังอยู่ อืมเอาผักหยังครับถุงใหญ่ๆเนี่ย
เป็นสลัดออร์แกนิกจ้า
โอ้ จีนครอสบ่
เมนค่ะ
โอ้จีนคอสได้ยินอยู่จีนคอส
กินครอสแล้วก็
ถุงเท่าไหร่แล้วบอกใหญ่ๆนี่
ยี่สิบบาทจ้า
เอาเศร้าบาทบอกจีนครอสนี่
ขายถูกค่ะ
ขายถูกเนาะ
ปลูกเองขายเองกินเอง
ปลูกเองขายเองกินเอง จีนคอส จีนครอส
ใกล้ครับ นี่เนี่ยใกล้เม
เบิ้ง
ไปยังกินไก่กระเทย
เบิ้งอันอัน บักผมอุดหนุนซอยบักใหญ่ๆนี่
จ้า
ถุงใหญ่ๆนี่
ถุงใหญ่ๆบ่ค่ะ
เออเดี๋ยวผมว่างนี่เด้อ
วางเลยค่ะวางเลย
ที่ที่ฝากไว้อยู่ ถุงใหญ่ๆนี่เอาหนึ่ง
เอาอันนึงเนาะ
อืม
อันอันอันมันมีมันมีหลายอย่างอยู่จ้า
นะเอาเลยครับอันไหนก็ได้บักจีนครอสน่ะบอก ใส่เราเงินผมบ่นี่
เงินบ่มานำ
ฮะ
เงินบ่มานำ
โอ้เงินบ่มานำใหญ่
มาแต่ตู้
มาแต่ตัว นี่ผมผมอุดหนุนยายนี่มาบักแตงนี่มา
โดยเนี่ย
เสียวไปร้าน
สาวบาทค่ะ
มัดให้ผมนี่ยายมัดให้เนี่ย
ใส่ถุงไม้ก็ได้ใส่ถุง
บ่ใส่ถุงนี่แหละมัดให้ผม
มัดจะบอก
มัดเลย มัดเลย เออมัดดีๆเด้อ
จ้า
บักใหญ่นี่เนาะ
อย่าบักใหญ่เลย
ถุงบักใหญ่เด้อ ยายเอาเอาในถุงบักใหญ่นี่ยาย
จ้าใส่นี่ยาย
เอาใส่ตั้งแต่ แต่ว่าผมฝากไว้ผ้าเดียวเด้อ
จ้าจ้าจ้า
ฝากน้ำยายละนี่นี่นี่ นี่ครับอีหยังอันนี้
มือนี้คือได้อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าหลายเนาะ
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งเด้ส่วนพุงจะฝุ่นอ่ะ
โอ้
อันนี้
ถุงเดียวเลยเด้อนี่เด้อ
เออ สี่สิบบาทอ่ะพ่อเนี่ยสองคน
คนเนาะ
อันนี้ของยายบักของยายบักแตง
ค่อยเศร้าบาท
ของยายบักแตงอันนี้เป็นผักกินคอส อืมเอายาย
ผสมกันอยู่เด้อจ้า
หาเหรียญใหญ่ก็เด้อ
อืม
เจ้าสิสิบ่
เอาเหรียญบักใหญ่บ่ยาย
มันสิเฮีย
สิบบาท <laughs> ผมอุดหนุนบักแตง อืมเอายาย ยังนี่กลับมาเอาเด้อ
จ้าจ้า
อืมผมเบิ่งทางพี่กันมันพอดี <laughs> ไม่ได้ล่ะอ๋ออาหารสำเร็จ
อาหารอีสานค่ะ
อีสานบ้านเฮาถุงละ
ถุงละสามสิบ
สามสิบบาท อืมสามสิบบาท
สี่สิบห้าสิบก็มี
โอ้สามสิบสี่สิบห้าสิบก็มี
ข้าวไม้ห้าสิบจ้า
ความหมายห้าสิบอาหารอีสานตัวนี้ไข่ปลาก็มี อ่าตัว
เขือใส่เห็ด
ซุปบะเขือ
จ้า
เป็นตาแซ่บตัวนี้เนาะ
หวาย
โอ้เป็นตาแซ่บด้วยครับนี่เด้อชุบชุบชุบ
แกงเห็ดค่ะ
แกงเห็ดอาหารอีสานนะครับบ้านเฮากินกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ได้
อีสานบ้านเฮา
นี่ครับอาหารอีสานแต่ว่า
แกงไม้สด
ผู้เฮ็ดก็คือเป็น
แกงเขียดน้อย
แม่ค้าเพิ่นเป็นคนผู้ไทยนะครับเด้อนี่ครับลูกสาวที่สวย สาวผู้ไทยที่สวยครับเฮ็ดอาหารแซ่บเด้อ
จ้า
อาหารแซ่บอาหารเราล่าบ้านเฮาเด้อ เอาเอามามาอุดหนุน
ร้านป้าน้อยเด้อจ้าเด้อ
ร้านป้าน้อยบ่ครับบ่
จ้า
โอ้ร้านป้าน้อยเนาะ ป้าน้อยอาหารลาวเนาะ
จ้า
มีหมดเลย
จ้า
อีสานเอาไทยเบิ่งครับไทยเบิ่งครับครับ
มีทั้งโลกค้าทั้งเจ๊บองจ้า
มีหมดอยู่นี่เนาะ
จ้า
นี่ทุกอย่างเลย ชึบเลือกได้เลยเอาสามสิบบาทได้ครับดื้อ
สิบยี่สิบก็มี
สามสิบยี่สิบเลยมาทางพี่ สลัดโลน
ค่ะ
สลัดโลน
ไข่มีไข่มดแดง
ไข่มดแดงสลัดโลน จักบาทละสลัดโลน
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทสามอันร้อยเนาะ
ค่ะ
สลัดโลนนี่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ พี่น้องกินเข้าไปเนี่ยการขับถ่ายกันยังเขาประกอบด้วยผักได้น้อยเนาะ ส่วนประกอบด้วยสลัดโลนถือว่า เป็นอาหารมีประโยชน์ครับนี่นิว สลัดโลนเลยเอาน้ำแม่ค้าจักหน่อยนี่ แม่ค้าสาวผู้ไทยคนสวยนะครับเด้อสลัดโลนขอบคุณหลายล่ะ
ค่ะ
ไข่มดแดง ไข่มดแดงงามๆเลยตรงๆอันละร้อยเนาะ
จ้าห้าสิบกับร้อย
อันนี้ห้าอันนี้ร้อยบาทนะครับ อันนี้ห้าสิบ อันนี้ห้าสิบข้างนอกห้าสิบข้างในห้าข้างในร้อย ร้อยก็จะได้หลายก็ห้าสิบเนาะ ห้าสิบก็ได้หน่อยก็ร้อยอ๋อเป็นธรรมดา อืมอ๋อเป็นธรรมดาเลยครับผู้ขาย ได้มาช่วงนี้สิมีทุกมือเนาะแม่ค้าเนาะ มีทุกมือได้ครับพวกนี้อาจจะกิน พวกนี้เด้อให้มาตลาดเขาวงครับตลาดสดยังมือแรงเขาวง
สดทุกวัน
สดสดทุกวันเลยครับสีมีเลยครับนี่เด้อ เอาจะมีไข่มดแดงพวกนี้หลายพี่น้องได้กินได้เดี๋ยวมาหาแม่ค้าเพิ่นเด้อเด้อ อ๋อชึบชึบ ขอบคุณหลายแม่ค้าเด้อขายดีครับ อืม บักตูมบ่นี่บ่
มาตูมจ้า
โอ้บักตูมทั้งบาทละบักตูม
มาตูมเก้าบาทจ้ะ
โอ้เศร้าบาทโอ้เด้อเด้อของแม่ค้าอ๋อ น่าสนใจแล้วบักตูมอยากได้แค่ลาวก็มี
อ่ายกให้ลาวก็ได้
น้ำบ่ครับของเฮา โอ้สุดท้ายน้ำเย็นๆแซ่บๆเลย
ขายดีอยู่จ้า
แก้วละเศร้าเนาะ
แก้วละ
บาทเก้าบาท
เอาสิบสิบบาทก็ได้
จ้าแก้วเล็กสิบแก้วใหญ่ยี่สิบ
แก้วเล็กสิบแก้วเนาะน้ำฮ้อนที่ขายดีได้นี่
จ้าขายดีอยู่จ้ะ
ขายดีน้ำฮ้อนฮ้อนน้ำเลยครับเด้อ เป็นตาแซ่บอยู่ได้นี่
เออ
มีมัดไส้เขียวไส้หยังเนาะ มาหาแม่ค้า
ขายดีทุกตัวเลย
ขายดีทุกตัวครับ
เออ
ช่วงนี้บ่ต้องว่าเราน้ำที่ขายดี
เนาะ
มันฮ้อน
จ้ะ
มันฮ้อนแม่ค้าขายน้ำขายดีเลยครับคุณน่ะใกล้สิหมด
เออเฮ็ดอีหยังมากก็ขายดีมากช่วงหน้าร้อนนี่
ใกล้สิหมดแล้วนี่มันฮ้อน มาน้ำกันบ่ เอาทางใด
แตงไทยหลายๆแต่ถ้าลงเฟซให้คนกรุงเทพ
โอ้ อยู่ไสก็ เอาขายดีเลยครับแม่ค้าขายน้ำ
เออไปไปไปตลาดได้บอกก็เด้อว่าอย่าโอ้ยไว้ขายน้ำเด้อ
โอ้บอกครับบอก อยู่ในปะนี่บ่เนี่ยอยู่ในปะนี่บ่
จ้าบ่มีหม่องอยู่กันอยู่
โอ้บ่มีหมออยู่ได้มาอยู่ในเลยบักแตงมีหมดอยู่นี่ บักขามปลาแดกของ กระยังมีหมดอยู่นี่ โอ้กองเท่าไรบักแตงนี่กองละเศร้า
อันลูกละเศร้าลูกละสิบห้าลูกละ
โอ้ลูกละสิบก็มี
จ้า
ถือตัวสันนี่
ถูกได้จ้า
อืมถูก
หวานแซ่บนะนี่
อืม
เนื้อมันหนา
อืม
หวาน
หวานแซ่บ
เนื้อเขียว
เออเนี่ยเขียว เอาของแม่ค้าอยู่ในในไปเด้อ บักแตงตลาดเขาวงชูมือเนาะ บ่ได้ขาดจักเทื่อเนาะ
จ้า
ขายนี่แหละบักแตงเด้อของแม่ค้านี่ครับ ขายถึงพวกของก็มีบ่เนี่ย มวยหวดหนึ่งเข่าก็มี กระฝากระแตมวยฝาหยังมีหมดเนาะ แต่ว่าเพิ่น อยู่ในเนาะ อยู่ในอย่างน้อยเนาะ อืมอยู่ในอย่างน้อยเด้อครับ
เพราะว่าเขาเจ้าท่านจัดแผงให้
อืมบ่ได้จัดแผงให้
แผงเขาเจ้า
โอ้เป็นแผงข้าเจ้า
เจ้าขายปลาดุก
โอ้ขายปลาดุกเพิ่นบ่ได้จัดให้เนาะ
จ้า
คันแม่นอยู่นอกๆก็สิขายดีเนาะ
จ้า
อืม
อยู่นี่ก็ลูกค้ามาซื้อดีอยู่
โอ้มาซื้อดีคือกัน
เพราะว่าเอาแตงมาเงินห้าร้อยเลยเท่านี้แหละ
เออผู้หูจักก็สิมาคือเก่า อืม เดี๋ยวนี้อยู่บ้านไหนก็เดี๋ยวนี้
อยู่เขาวงก็อยู่ใกล้เข้ามา
บ่ได้อยู่บ้านคุณบอดบ่
อยู่คุ้มเก่า
โอ้อยู่คุ้มเก่านี่บ่แต่ก่อนอยู่คุณบอดแม่นบ่เอาให้มาหาแม่ค้าเด้ทางพี่ละ ถูกถูกได้ทางในพี่เอาพี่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  นี่แม่ค้าเด้อครับเด้อ
ขายของโบราณ
เอาขอบคุณหลายๆเด้อแม่ค้าเด้อขายดีเด้อครับเด้อ นี่นี่นี่หวดมั่วอยากได้มาเลยนี่ หวดได้นี่หนึ่งเขาสุกเร็วตัวนี่ แม่นบ่
นี่จะติวมันนี่
อืมเดี๋ยวมันฟ้ากระแตก็มีมาเด้อนี่
สี่สิบบาทขายดูก็
ขายถือความสี่สิบบาทอืมเอาถูกถูกเนาะ
ขายห้องต้องเขามา เที่ยวม่วย
อืมยี่สิบสิบบาทถูกเลย อ่ะขอบคุณหลายไหมครับ ครับขอบคุณหลายเด้อ
หมดแล้วขีดทางเข้าออกหมดแล้วนะครับ
ทายได้ได้อล่ะ
แล้วก็รถขอไข่งองูเก้าแปดหนึ่งเจ็ดชลบุรี
ไข่มดแดง งามๆเลยป๊าด ได้ครับข้าวโพดไข่มดแดง
อันนี้ก็จอดเรียงคู่กันกับสองนะครับผม
อันละร้อยนะครับเด้อ อันละร้อยห้าสิบบาท
รถเข้าออกหลังตลาดไม่ได้
ตลาดเขาวง
เพราะตลาดเราเข้าออกทางเดียว
ตลาดเขาวงมีให้กินเด้อนี่มดแดง ข้าวโพดเศร้าบาท
รถส่งของที่เข้ามาส่งของได้เลย
ย่ากำลังซื้อ อืมเอาอันนี้เป็นอาหารสำเร็จ
หนึ่ง ตัวไก่คอควายนะครับสามหนึ่งหกห้ามุกอาหาร
เอาขอบคุณหลายล่ะเด้อ ครับเอาไข่มดแดง
ขอไข่งองู
อาหารสำเร็จครับเนี่ย
เก้าสามหนึ่งเจ็ดชลบุรี
อาหารสำเร็จ
หลังตลาดขยับรถเดี๋ยวนี้นะครับ
โอ้เป็นตาแซ่บ
ขยับเลยครับ
ก็เป็นตาแซ่บนะปลา
อ่าชลบุรีจังหวัดมุกดาหารนะครับรถท่านจอดด้านหลัง
ปลาหยังก็เคยได้เนี่ย โอ้ปลาทับทิมเนาะ
เอาออกไปได้นะครับเออครับขอบคุณครับผม
ตัวเท่าไหร่แล้วครับ เจ็ดสิบบาท โอ้ร้อยเจ็ดสิบเลยปลาทับทิมสวยๆเลย โอ้เป็นตาแซ่บเด้อตลาดเขาวงเนี่ยมันแรงนะครับ ตลาดสดเขาวงเนี่ยมันแรง นะเป็นอาหารไทยเนาะครับเนาะ เริ่มสูงเท่าไหร่แล้วครับพ่อ
ต้นที่ยี่สิบบาท
โอ้เริ่มต้นที่เศร้าบาทเท่านั้นเนาะ เศร้าบาทได้พวกหนึ่งป่าก็มีพวกผักพวกอย่างมีหมดอยู่นี่ นี่ครับเอา มาหาน้องเพิ่นเด้อตลาดเขาวงนี่ครับนี่เด้อ สวยๆนี่ล่ะยังมันแรงตลาดเขาวงสวยๆอาหารสะอาดสะอ้านดีนะครับ สะอาดสะอ้านเป็นตะกินนะครับ นะครับผู้ขายก็สะอาดสะอ้านดีหน้าตาสวยพร้อมนะครับนี่เด้อ ขอบคุณหลายหลายเด้อ อืมขอบคุณหลายครับสาวผู้ไทยสวยเลยครับ เบิ่งอีกคน เบิ่งโดยบ่เกรงใจผู้อยู่ข้างหลัง <laughs> พ่อบ้านว่าไหนไหม พ่อบ้านบ่ โอ้ เราที่จะบอกกล่องเนาะ อ่ะขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ โอ้นี่ครับเป็นตาแซ่บอีหลีได้อเด้อ เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ หอมก็หอม
หอมก้อยหรือหอมข้าวคั่ว
หอมข้าวคั่วหอมก้อย
ส่วนมากเขาจะว่าจะหอมข้าวคั่วเด้
เหลือกินเลย
เสียงบ่
<laughs> เสียง
เสียงคนกับเสียงคนเหลือกินเลยบ่ครับ
หอม เอาจบไว้มองดีเด้อมองผู้ใส่ขายก้อยขายลาบนี่ล่ะ เอาการค้นนี่บ่ต้องห่วงครับ
ครับสุดยอดบ่
อืมสั่งได้ ผมจนกินบ่ได้อืมมาเลย
ถ้าซื้อไปเห็นหยังผมกินบ่ได้
<laughs> อ่า เอาขอบคุณหลาย
ครับผม
จบไว้ตรงนี้นะครับเอาขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับเด้อ
ครับ เห็นแล้วครับ
สวัสดีครับ
ครับห้าสิบบาท